คือเมื่อสักครู่นี้เปิดอ่านสื่อ
ครับ ครับ
ต่างประเทศเนาะ
ครับ
เขาก็ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมกัมพูชาที่มีสเกลของประเทศเล็กกว่าสเกลเศรษฐกิจเล็กกว่าสเกลอาวุธความมั่นคงจำนวนทหารเรือรบเครื่องบินกองทัพ
ครับ ครับ ครับ
เล็กกว่า
อืม
ถึงได้กล้าหืออือกับไทยเพราะอะไรเบื้องหลัง
ครับ ผมคิดว่าเป็นเพราะหลายๆอย่าง
อืม
นะหนึ่งก็คือว่าอุดมการณ์ชาตินิยมที่ถูกปลุกเร้าระดม
กับ
นะครับเพราะว่าเรื่องการใช้อุดมการณ์ชาตินิยมเนี่ยจริงๆต้องบอกมีทั้งสองประเทศและนี่คืออุปสรรคอย่างหนึ่งของประเทศในเอเชีย
กับ
นะก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าประวัติศาสตร์แห่งความริษยา นะมีทุกประเทศครับ
อืม อืม
นะเพราะนั้นในเอเชียพอมีประวัติศาสตร์แห่งความริษยาตรงนี้เนี่ยสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นปมนะเป็นระบบคิดต่างๆที่นำไปสู่เรื่องการจะเกิดความขัดแย้งนะครับเรื่องการหยิบจับอุดมการณ์ชาตินิยมมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการเมืองอะไรต่างๆมันมีฐานมาจากตรงนี้ทั้งหมดนะชวนย้อนกลับไปเมื่อ
กับ
ยี่สิบ ปีที่แล้วโดยประมาณนะครับในตอนนั้นเนี่ยก็เกิดการเผาสถานทูตไทยในพนมเปญ
อืม อ่ะเรื่องใหญ่เลยนะ
นะก็มาจากเรื่องนี้เหมือนกันมาจากประวัติศาสตร์แห่งความริษยาการปลุกชาตินิยมเนี่ยเหมือนกันในเวลานั้น
กับ
นะก็เหมือนกับตอนเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่อยู่แล้วในการที่ว่าจะต้องแก้ปมตรงนี้กันอย่างไรนะครับการสร้างความเข้าใจอะไรต่างๆเหล่านี้นะนี่ก็เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับและในขณะเดียวกันกัมพูชาก็หวังผลตรงนี้ที่จะหยิบจับอุดมการณ์ชาตินิยมมาใช้นะครับเป็นผลประโยชน์ทางการเมืองของเขา
อืม กับ
นะครับอันนี้คือประเด็นในแง่การเมืองในแง่เศรษฐกิจแน่นอนนโยบายในการรุกไล่ปราบสแกมเมอร์นะครับธุรกิจสีเทานะครับบ่อนคาสิโนอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็ส่งผลกระทบนะครับต่อบรรดาชนชั้นนำในกัมพูชานะครับก็ทำให้เขาก็อาจจะตัดสินใจในการที่จะ รบกับประเทศไทยอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่สำคัญอันหนึ่งที่เราต้องคลายปมเหมือนกันครับ
อืมอ่ะในขณะที่มันมีการตั้งคำถามเรื่องการตอบโต้แบบ แบบ อ่ะไม่ได้สัดส่วน
ครับ
เนาะสื่อต่างประเทศอาจจะมีการตั้งคำถามตั้งข้อสังเกตตรงนี้กับกับยุทธการของประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ
อาจารย์มองว่ายังไง
คือณวันนี้เนี่ยไอ้ความได้สัดส่วนเนี่ยเป็นประเด็นใหญ่ที่เราต้องรีบคลายปมในระยะสั้น
ครับ เออเออ
เพราะวันนี้พอไม่คลายปมเนี่ยทั่วโลกมองตรงกัน
กับ
นะว่าประเทศไทยคือประเทศที่ใหญ่กว่า
อืม
แล้วก็ไปรังแกชาติที่เล็กกว่าเพราะต้องคลายปมว่าวันนี้มันไม่ได้เป็นการรังแกแต่เราเดินตามเรื่องของกติกาของประเทศและเดินตามกลไกต่างๆมาจนมันสุดทางแล้วนะครับ
กับ กับ อืม
แล้วก็ยังมีการละเมิดกันอยู่นะและในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งเราก็ต้องใช้ยุทธวิธีที่เรียกว่า HIT and TALk
ครับ
นะคือตีแล้วก็เจรจาตีแล้วก็เจรจาคือวันนี้ถ้าเราปฏิเสธว่าไม่เจรจาเลยไม่ได้
อืมอืม
นะครับไม่ได้เพราะสุดท้ายยังไงมันก็ต้องกลับสู่โหมดปกติคือการเจรจาเราจะอยู่กับสงครามเนี่ยโดยตลอดมันไม่ได้อยู่แล้ว
กับ
นะเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องกลับสู่โหมดปกติคือการเจรจาคราวนี้โหมดของการเจรจานั้นเนี่ยเราก็ยังคงต้องมีการแสดงจุดยืนตรงนี้ให้ประชาคมโลกเห็นนะว่าเราไม่ได้กระหายสงครามเราไม่ได้อยากที่จะไปใช้อาวุธอะไรกับกัมพูชาหรอกแต่ว่ามันเป็นเหตุที่จำเป็นแล้วเมื่อทุกอย่างไปสู่เป้าหมายที่เราวางคือดินแดนเรียบร้อยเรื่องขีดความสามารถทางการรบของกัมพูชานั้นถูกสยบเอาไว้เราก็จะกลับเข้าสู่โหมดปกติ
อืม อืม
นะครับใช้กลไกต่างๆแล้ววันนี้อย่าลืมว่าปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ก็ยังไม่ได้ยกเลิก
ครับ
นะครับเป็นเพียงแค่การระงับใช้นะและขณะเดียวกันกลไกในเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่ สามสิบสี่ เจ บี ซี จี บี ซี อยู่ครบทุกอย่างเลย
ครับ
นะเพียงแต่ว่าตอนนี้สลับมาใช้โหมดนี้อยู่อันนี้คือสิ่งที่ต้องชี้แจงให้ประชาคมโลกเห็นแล้วก็ต้องชี้แจงเห็นถึงพฤติกรรมกัมพูชาด้วยว่า
อืม ครับ อืม
กัมพูชานั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าไม่ใช่รัฐที่เล็กกว่าแล้วถูกรังแกอะไรนะครับแต่กัมพูชาเป็นรัฐอาชญากรรม
ครับ
ที่เต็มไปด้วยสแกมเมอร์เต็มไปด้วยการหลอกลวงคนทั่วโลกนะแล้วอันนี้ไม่ใช่ปัญหาเฉพาะประเทศไทยแต่ปัญหาระดับโลกนะครับเรื่องสแกมเมอร์การหลอกลวงออนไลน์ต่างๆเหล่านี้
อือฮึ